หัวปลีที่เรากินกันมาตั้งแต่เด็ก มีรสชาติคล้ายเนื้อสัตว์แต่แคลอรี่ต่ำ เปี่ยมไปด้วยคุณประโยชน์ หัวปลีเป็นกระแสอาหารเพื่อสุขภาพที่มาแรงในต่างประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มคนกินมังสวิรัติ เพราะหัวปลีมีเส้นใยเหนียวแน่น ให้รสสัมผัสคล้ายกับเนื้อสัตว์ ที่สำคัญหัวปลีมีแคลอรี่ต่ำมาก คนที่กำลังลดน้ำหนักก็สนใจเทรนกินหัวปลีเพิ่มขึ้นมากเหมือนกัน ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ราคาหัวปลีในต่างประเทศจะพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ 1,000 บาท โอ้โห แต่ทำไมในประเทศไทยไม่มีใครพูดถึงและไม่นิยมกิน วันนี้ตอนนี้เรามาฟังสรรพคุณของหัวปลีกันครับ ไม่แน่นะหัวปลีอาจจะเป็นสินค้าชนิดหนึ่งที่อาจจะขาดตลาดได้ในอนาคต ถ้าเราเนี่ยฟังสรรพคุณของเขา หัวปลีเป็นส่วนดอกของต้นกล้วย ก่อนจะเป็นกล้วยออกมาเป็นหวี หัวปลีมีรูปทรงคล้ายหยดน้ำ โคนปลีกว้าง ปลายปลีแหลม หัวปลีเป็นส่วนดอกของต้นกล้วยที่ทำหน้าที่ห่อหุ้มกล้วยหลายๆผลรวมกัน หัวปลีจะผลิตกล้วยออกมาหลายหวีจนกระทั่งไม่คายกาบออกมาเป็นกล้วยแล้ว ซึ่งคราวนี้ก็จะเหลือแต่หัวปลีที่มีเนื้อสีขาวอยู่ภายใน หรือที่เราเรียกกันว่าปลีกล้วยนั่นแหละครับ สรรพคุณของหัวปลี บำรุงเลือด หัวปลีมีธาตุเหล็กสูงช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโลหิตจาง โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์หรือคุณแม่หลังคลอดบุตร ขับน้ำนม ด้วยสรรพคุณของหัวปลีที่ช่วยบำรุงเลือด ทำให้หัวปลีมีประโยชน์ในการช่วยขับน้ำนมของหญิงหลังคลอดบุตร โดยให้รับประทานเมนูหัวปลีหลังคลอดใหม่ จะช่วยขับน้ำนมได้ดีมากขึ้น ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดอักเสบในร่างกาย สารสกัดจากหัวปลีมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ค่อนข้างมาก และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันเซลล์ถูกทำลาย ป้องกันการอักเสบในร่างกายได้ ประจำเดือนมามาก หัวปลีช่วยได้ แม้หัวปลีจะมีสรรพคุณบำรุงเลือด แต่สำหรับสาวๆที่มีประจำเดือนมามากเกินไป หัวปลีจะช่วยลดปริมาณเลือดประจำเดือนให้ได้ โดยหัวปลีมีสรรพคุณกระตุ้นร่างกาย ให้สร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชาย ช่วยให้ประจำเดือนที่มามาก มากเกินความจำเป็นลดน้อยลงไปได้ ช่วยต้านเศร้า หัวปลีมีแมกนีเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารสำคัญที่มีผลต่อการรักษาอาการซึมเศร้า รักษาโรคกระเพาะ ยางจากหัวปลีมีฤทธิ์สมานแผลในกระเพาะอาหาร โดยวิธีใช้ให้นำหัวปลีมาเผาแล้วคั้นเอาแต่น้ำดื่มให้ได้ปริมาณครึ่งแก้ว ใช้เป็นยาเคลือบกระเพาะก่อนรับประทานอาหาร 1 ชั่วโมง ข้อควรระวังในการกินหัวปลี หัวปลีเป็นสมุนไพรที่มีแป้งซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลทีหลัง ดังนั้นคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ก็พยายามอย่ากินหัวปลีเยอะจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ หัวปลีทำเมนูอาหารอะไรได้บ้าง เมนูยำหัวปลี เมนูแกงเลียง เมนูแกงกะทิ เมนูลวกกินกับน้ำพริก และเป็นผักข้างเคียงในการกินกับผัดไทย ทุกเมนูเนี่ยอร่อยมาก และยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ใครที่กำลังมองหาเมนู ลองไปหาซื้อหัวปลีมาทำกินดูนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ อร่อยและมีประโยชน์